สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนพูดภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับ ก็ว่างๆ วันหยุดไม่รู้จะไปไหนก็ เรามาสอนพูดอังกฤษให้มันแบบ ให้มันดูเท่ ให้มันดูดีว่าเราต้องพูดยังไง มันมีวิธีการของมันอยู่สองสามอย่าง ตามที่ผมใช้มานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ อย่างแรกนี่คือพยายามทำเสียงให้แบบ พยายามทำเสียงแบบพูดเหมือนมันอยู่ในคออะเหมือนมันอยู่ในคอ ปกติเราจะพูดแบบ เราจะพูดออกประมาณให้เสียงมันดังใช่ไหมครับ แต่เราลองให้พูดให้เสียงมันอยู่ในคอ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่นว่า <coughs> What are you doing ใช่ไหมครับ What are you doing คุณทำอะไรอยู่ใช่ไหม What are you doing ถ้าพูดธรรมดานะ แต่ถ้าพูดในแบบให้เสียงมันอยู่ในคอก็ What are you doing? What are you doing ให้เสียงมันอยู่ในคอ เช่นว่าคุณชอบช็อกโกแลตไหม เราก็ถามใช่ไหม Do you like chocolate? Do you like chocolate ใช่ไหมครับ ถ้าเราถามแบบเสียงธรรมดา แต่ถ้าเราถามแบบให้เสียงมันอยู่ในคอ Do you like chocolate? Do you like? Do you like เนี่ยเสียงมันจะไม่ออกมาอยู่ Do you like chocolate? Do you like chocolate? คือถ้าเสียงแบบเอาพูดแบบธรรมดา Do you like chocolate เนี่ยเสียงมันจะออกมาแบบทางปาก Do you like chocolate มันจะไม่ดูเท่ แล้วทีนี้ถ้าให้มันเท่เราก็เอาแบบเสียงให้มันอยู่ในคอ เราก็พูดว่า Do you like chocolate? Do you like chocolate? อันนี้คือทริคที่หนึ่งนะครับ พูดให้มันแบบเสียงอยู่ในคอ ทริคที่สองนะครับก็คือย่อคำให้มันสั้น ย่อคำให้มันสั้น ย่อคำให้มันสั้น มันจะดูเท่เลยนะ เช่นว่า Stop it, stop it, stop it ใช่ไหมครับ เราก็มาย่อให้มันสั้นแบบ Stop it, stop it, stop it, stop it เช่นว่า Back up, back up ถอยหลังไป ถอยหลังไป เราก็มาพูดว่า Back up, back up, back up, back up หรือถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันอยากได้ช็อกโกแลต I want some chocolate. I want some chocolate. หรือว่า เออเอาอันนี้จะยากหน่อยเราเอาง่ายๆเนาะเช่นว่าเราต้องการที่เราอยากไปไปไหนดีวะ ไปมอ ไปเซ็นทรัลใช่ไหมครับ เราก็พูดว่าเช่นถ้าเอาประโยคยาวๆก็จะพูดว่า I want to go to Central, Central, Central เราก็จะพูดว่า I wanna go, I wanna go เอาประโยคให้มันสั้นๆ I wanna go to Central. I wanna go to Central เอาประโยคให้มันย่อ ทริคที่ 3 นะครับ ก็คือเราจะเติมคำว่า guy G U Y guy G U Y guy อันนี้ใช้กับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ให้มันแบบมันจะดูเท่เช่นเราจะถามว่ามีใครต้องการน้ำไหม ถ้าถามธรรมดาก็อ๋อแกอยากกินเอามีใครต้องการกินน้ำไหมถ้าเราถามแบบประโยคธรรมดาก็ Who wants some water? Who wants some water? ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเติม guy คำว่า guy ลงไปเนี่ย เออ แล้วก็เราจะไม่ใช้คำว่า who แล้วนะ เราจะถามพวกเขาว่า Do you guys want some water? Do you guys want some water? Hey, what's up, guy? Hey guys. ประมาณนี้นะครับ เติมคำว่า guy ลงไป จะดูเท่มากเลยนะครับ ก็ GUY guy เช่นว่าคุณต้องการช็อกโกแลต แกต้องการช็อกโกแลตไหม แล้วก็พูดว่า Do you guys want some chocolate? เนี่ยจะดูเท่เลย Hey, what's up, guys? ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ